ที่นี่ก็อุทยานแห่งชาติแหลมสนบางเบนนะครับ ที่ จังหวัดระนองนะครับ ที่นี่เนี่ยก็เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลนะฮะ ก็ต้นสนเยอะมากนะครับ สมชื่อกับว่าแหลมสนจริงๆ นะครับ ด้านหน้าก็ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นชายทะเลนะฮะ ที่นี่ก็มีการมี ห้องอาหารด้วยนะครับ มีที่พักนะครับ แล้วก็สามารถมากางเต็นท์ได้บรรยากาศดีมากเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆของอุทยานนะครับ ที่นี่ก็คือเป็นจุด ประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ศูนย์บริการของนักท่องเที่ยว ก็เหมาะกับการพักผ่อนในวันหยุดนะครับ มาเที่ยวที่นี่ก็มาเล่นน้ำนะครับ มากางเต็นท์มาพักผ่อนมานั่งทานอาหารกัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีบ้านชาวประมงอยู่ใกล้ๆด้วยนะสามารถสั่งอาหารได้เลยแบบสดๆราคาถูกๆได้นะครับ